หิมะตกในไทย 7 ทริคเที่ยวช็อกโกแลตวิลยังไงให้คุ้ม คลิปนี้อิ่มขอทำให้ดูเพลินๆยาวๆกันไปเลยนะว่าเขามีอะไรโชว์สนุกๆบ้างใครมี
ส่วนถ้า
plan จะไปเที่ยวอยู่แล้วก็ save คลิปแล้วก็แชร์เก็บไว้ได้เลยรับรองว่าไม่พลาดแน่ จะมาสวีทกับแฟนหรือว่าเป็นสายครอบครัวแบบอิ่มที่พาหลานมาเที่ยวรับรองว่า
แน่
joy เวอร์แน่นอนค่ะ trick แรกเลยให้โหลดแอปคิวเอาไว้แล้วมาถึงร้านประมาณ 4 โมงเย็นใกล้ถึงช็อกโกแลตวิลรัศมีประมาณ
พอ
2 กิโลเมตรก็ให้กดจองโต๊ะได้เลย แล้วก็ซื้อตั๋วเข้ามาวันธรรมดา 120 และวันหยุด 150 ค่ะ จะแวะถ่ายรูปหรือจะเดินสวยๆ มารับโต๊ะที่ Information ก็ได้ค่ะ ในแอปคิวเขาก็จะมีบอกอยู่แล้วนะว่าเหลือกี่คิว trick ที่ 2 ที่อยากให้ทุกคนมาตอน 4 โมงเย็นเพราะจะได้ถ่ายรูปแสงสวยๆตอนกลางวันแบบนี้
ถ่ายรูป
เพลินๆไม่นานได้โต๊ะแล้วก็มานั่งรอได้เลยค่ะ
ทริคที่3
ถ้าใคร request ได้โต๊ะริมน้ำจะเลิศมากๆ โชว์แรกจะเริ่มประมาณ 4 โมงครึ่งนะคะ ถ่ายรูปกับพี่หมี ส่วนโชว์ที่ 2 เริ่ม 5 โมงเย็นขบวนพาเหรดซานต้ามาเพียบ ขบวนพาเหรดเขาจะเดินไปรอบๆร้านนะ เด็กๆ joy เวอร์อะทุกคน พอวนครบรอบแล้วก็ชวนทุกคนมาเต้นมันๆตรงโซนประภาคาร
ทริคที่ 4
โชว์เขาจะมีทุกๆ ครึ่งชั่วโมงเลยนะ ตอน 5 โมงครึ่งก็จะเป็นเรือ bubble น่ารักไม่ไหวอะทุกคนเด็กๆฟินเลยใกล้ชิดสุดๆ พอพระอาทิตย์ตกดินแล้ว mood ก็จะดีเวอร์แบบนี้เลยทุกคน มาช่วงประมาณ 4 โมงเย็นก็จะได้ทั้งแสงกลางวัน แสง twilight พระอาทิตย์ตก แล้วก็ถ่ายตอนกลางคืนได้ด้วยค่ะ มุมถ่ายรูปเยอะมากๆ สายคอนเทนต์ห้ามพลาดเลย ดูโชว์เสร็จเดินถ่ายรูปเพลินๆ ก็ลืมไปเลยว่าช็อกโกแลตวิลเป็นร้านอาหาร มาดูกันว่าเขามีอะไรน่ากินบ้าง
และทริคข้อที่ 5 ก็คือ
ราคาอาหารอาจจะแพงกว่าร้านทั่วไปประมาณ 20% แต่ก็เข้าใจได้ เพราะว่าเขามีโชว์แล้วก็มีมุมให้ถ่ายรูปเก๋ๆเพียบ ตั๋วค่าเข้าอย่าลืมเอามาลดค่าอาหารด้วยนะคะ ได้ใบละ 100 อาหารที่ช็อกโกแลตวิลก็อร่อยเลย วัตถุดิบคุณภาพดีค่ะ พออิ่มอร่อยแล้วตอน
ค่ะ
6 โมงเย็นก็มาดูโชว์เรือซานต้ากันต่อ โชว์ดีแสงสีเสียงอลังการมาก ลานยิ้มยิ้ม joy เวอร์แจกจุ๊บใหญ่เลยค่ะ และ trick ข้อที่ 6 อันนี้เด็ดมาก ก่อนถึงประภาคารจะมีท่าเรือตรงนี้ แลนด์มาร์คสุดปังใกล้ชิดกับโชว์ทางน้ำสุดๆ ไม่มีอะไรมาบังเลยค่ะ bye bye พี่หมีแล้วก็กินนมที่ท่าน้ำรอดูโชว์ต่อไปเลยค่ะ
วิวกินนมมันจะสุดยอดเลยเนาะยิ้มเนาะ
น่ารักจังแม่
และทริคที่ 7 ใครมาช็อกโกแลตวิลช่วงสิ้นปีคริสต์มาสปีใหม่บอกเลยว่าห้ามพลาดมากๆ เขาจะมีโชว์หิมะอย่าลืมมาอยู่ใกล้ๆบริเวณประภาคารนะทุกคน มีเด็กสนุกมากดีดรอละหนึ่ง สรุปว่าคุ้มค่าคุ้มราคาสนุกมากเลยค่ะ ใครจะไปเที่ยวก็ลองเอาทริคนี้ไปใช้ดูได้นะคะ หรือว่าใครไปมาแล้วมีทริคเด็ดๆก็เอามาแชร์เพื่อนๆได้นะ และคำเตือนระวังบุตรหลานของท่านไม่ยอมกลับบ้าน เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ